หลังนี้นะคะเป็นหมู่บ้านชั้นเดียวของโครงการอาสาเฮาส์5โครงการอาสาเฮาส์5ขนาดพื้นที่หลังนี้ 22.3 ตารางวา 22.3 ตารางวาเลยนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียว ขนาด 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำบริเวณหน้าบ้าน เป็นซอยสั้นๆนะ ซอยตันด้วย เป็นซอยสั้นๆ อยู่ในซอยที่ 27 หลังนี้เลยนะคะ นี่เลยสวยงามมาก ตกแต่งรีโนเวทใหม่พร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ 3 ห้องนอนเลยทีเดียว เป็นประตูบานสไลด์เลื่อนเข้าออกได้เลยนะคะ ภายในตัวบ้านนะคะนี่เลยสามารถจอดรถในบ้านได้1คัน สามารถจอดรถในบ้านได้1คัน ห้องแรกนะคะ อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านที่เราต่อเติมเพิ่มขึ้นมา ห้องแรก ห้องนอนแรก เป็นห้องนั่งเล่น ห้องรับแขกก็ได้นะคะ ด้านซ้ายด้านขวาเรากั้นความเป็นส่วนตัวให้นี่เลยนะคะ เรากั้นความเป็นส่วนตัวให้ทั้งหมดแล้ว ด้านบนนะคะ ติดไฟ LED ปูฝ้าแผ่นเรียบให้นี่เลยนะคะ สวยงามมาก 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำกับพื้นที่ 22.3 ตารางวา เป็นทาวน์โฮมชั้นเดียวพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ บานประตูเป็นแบบบานประตู 2 ด้านเลยนะคะ เปิดได้ 2 ด้าน ติดไฟโคมไฟน่ารักน่ารักให้แบบนี้เลย ภายในตัวบ้านค่ะ ภายในตัวบ้าน สวยงามมาก ตกแต่งด้วยโทนสีขาวให้ทั้งหมดเลย ตกแต่งด้วยโทนสีขาว ภายในตัวบ้านนะคะ จะมี 2 ห้องนอน ห้องนอนแรกนี่เลย บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศใต้นะคะ บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศใต้ ห้องนอนแรกก็จะมีหน้าต่างเชื่อมต่อกับห้องนอนข้างหน้า มีหน้าต่างเชื่อมต่อกัน ห้องนอนกว้าง อาสาเฮาส์5อยู่ซอยบางใหญ่ นะคะ อยู่บางใหญ่ซอยกันตนา ซอยกันตนาหลังนี้เลย บางใหญ่บางบัวทองนนทบุรี ซอยกันตนา นี่ออกไปนะคะ เป็นถนนเส้นกาญจนา ใกล้รถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงเซ็นทรัลเวสเกตโลตัสพระราม 5 โลตัส บิ๊กซีโฮมโปร แมคโครมีหมดเลยนะคะ โซนนี้ห้างเยอะมาก ห้องนอนห้องที่2ค่ะ ห้องนอนกว้างค่ะ ห้องนอนกว้างด้านบนเป็นฝ้าเรียบนะคะ ด้านบนเป็นฝ้าเรียบให้ ห้องน้ำและห้องครัว ตรงนี้เป็นบานประตูให้นะคะ ก่อนเข้าห้องครัวจะมีบานประตูบานกระจกแบบนี้ให้เลยเป็นสไลด์ให้ ห้องครัวกว้างมาก ห้องครัวกว้างมากเลยนะคะ แถมฟรีปั๊มน้ำแท้งน้ำติดตั้งให้พร้อมใช้งานเลย ตกแต่งด้วยโทนสีเขียวตัดด้วยโทนสีเขียวพาสเทล แถมฟรีฮูดดูดควันพร้อมกับเตาแก๊สให้ด้วยนะคะ เราติดตั้งฮูดดูดควันพร้อมเตาแก๊สแบบ2หัวให้เลย ห้องครัวกว้างมาก แล้วก็มีห้องน้ำให้ถึง2ห้อง เราทำขึ้นมาให้ใหม่นะ ห้องน้ำตรงนี้เราต่อเติมขึ้นมาให้ใหม่หมดเลย ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังของตัวบ้าน ห้องน้ำห้องแรกนะคะ นี่เลยกว้างนะ ห้องน้ำกว้าง shower ชักโครกอ่างล้างหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลย shower ชักโครกอ่างล้างหน้า เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยปูกระเบื้องให้เต็มห้องน้ำห้องที่2อ่ะ3ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถกับพื้นที่ขนาด 22.3 ตารางวาหลังนี้หมู่บ้านอาสาเฮาส์5ค่ะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ